วันนี้ผมมาที่อำเภอบางบัวทอง ซึ่งที่นี่นี่นะครับได้จัดงานกาชาด แล้วก็ครบรอบ 120 ปีของอำเภอบางบัวทอง เอาละครับ เดี๋ยวเพื่อนๆติดตามมาชมเลยนะครับว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ ที่กิจกรรมของงานกาชาดและก็งานของประจำปีของอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีครับ เพื่อนๆครับสำหรับ EP นี้จะเป็นเรื่อง streetfood ครับที่ทางอำเภอบางบัวทองเนี่ยได้จัดขึ้น ร่วมกับงานกาชาดครับ ซึ่งจัดอยู่ที่ถนนหน้าวัดเล่งเน่ยยี่ 2 ตั้งแต่วันที่ 10 ถึง 19 มิถุนายน 2565 นะครับ ซึ่งก็จะมีอาหารหลากหลายใน streetfood ครับ เพื่อนๆมาชมกันได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะร้านมาเรียมติ่มซำนะคะ วันนี้ออกบูธค่ะ จะมีขนมจีบมีกุ้งปูไก่ค่ะซาลาเปาฮ่องเต้ค่ะ เป็นไส้ไก่ไข่เค็มแล้วก็จะมีเกี๊ยวซ่าค่ะ เกี๊ยวซ่าเราจะมีประมาณ7ไส้ค่ะ ของในร้านก็คือทางร้านทุกอย่าง แล้วก็เราทำเองทุกอย่างค่ะ มีกุ้งค่ะ มีปู มีไก่ไข่กุ้งหม่าล่ายำสาหร่าย แล้วก็จะเป็นไส้แฮมไก่ค่ะกำลังทอดอยู่ร้าน100%ค่ะ แล้วก็เป็นโอท็อป5ดาวของจังหวัดนนทบุรีด้วยค่ะ ที่อำเภอบางบัวทองค่ะ หน้าวัดเล่งเน่ยยี่ 2
ติดต่อเบอร์โทรครับ
086 ค่ะ 685 1077 ค่ะ
ครับ ร้านแซ่บบุฟเฟ่ก็จะมีผลไม้ดองหลากหลายชนิดนะครับ ให้ท่านสามารถเลือกได้ตามความชอบรวมกันได้เลยนะครับสำหรับที่นี่
ร้านเรานะคะจะเป็นร้านผลไม้รวมบุฟเฟ่ต์ค่ะ จะเป็นผลไม้ของเปรี้ยวนะคะ รวมทั้งของดองแล้วก็ของสด ผลไม้ของเรามีให้เลือกมากมายด้วยกันนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกทานได้เท่าที่ต้องการเลย 1 แก้วของเรา 35 บาทค่ะ ตักได้ไม่อั้นตักเท่าไหร่ก็ได้ ร้านเรานะคะจะอยู่ที่งานกาชาดโดยทั่วไปทุกที่นะคะ สามารถเลือกน้ำจิ้มได้ทั้งหมด 2 อย่างด้วยกัน น้ำจิ้มที่ร้านจะเป็น 3 ประเภทนะคะ จะมีพริกเกลือ พริกเกลือปกตินะคะ จะเป็นพริกเกลือสุดแซ่บของเรา อันนี้จะเป็นน้ำปลาร้าปลาหวานนะคะ ก็จะเป็นน้ำปลาร้าแซ่บนัวๆอย่างนี้เลยค่ะพี่ อันนี้ก็จะเป็นกะปิแห้งค่ะกะปิแห้งนี่ได้รับความนิยมมาก ยังไงก็แวะมาชิมกันได้นะคะ
เบอร์โทร
094 412 2122 ค่ะแต่ถ้าลูกค้าเจอเราที่ไหนก็แวะเข้ามาชิม แวะเข้ามาลองได้ค่ะ รสชาติเปรี้ยวสะใจน้ำจิ้มรสเด็ดแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ
ร้านทะเลดองครับเป็นแหล่งรวมของพวก กุ้งปูปลานะครับรวมกันทั้งหมดครับเพื่อนๆมาแวะที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ
ทางร้านทะเลดองนะคะ ก็จะมีปูไข่ดองซีอิ๊วนะคะ เป็นปูไข่ไข่แน่นมากค่ะลูกค้า แล้วก็จะมีกั้งดองน้ำปลานะคะ ที่ขายดีที่สุดของทางร้านเลย แล้วก็จะมีกุ้งค่ะ กุ้งจะมีทั้งสองแบบ จะมีดองน้ำปลาแล้วก็ดองซีอิ๊วเลยนะคะ ส่วนปูม้าก็จะมี 2 แบบทั้งเหมือนกันค่ะ จะมีดองซีอิ๊วแล้วก็ดองน้ำปลาค่ะ สามารถเลือกทานได้ ส่วนแบบกระปุกนะคะ ก็จะมีแซลมอนดองซีอิ๊วแล้วก็แซลมอนดองน้ำปลาค่ะลูกค้า แล้วก็จะมีปลาหมึกดองซีอิ๊วด้วยค่ะ ทางร้านจะขายเป็นตัวหมดเลยค่ะคุณลูกค้าไข่เริ่มต้นที่ตัวละ 180 บาทค่ะ ส่วนกั้งตัวละ 15 บาทค่ะ ตอนนี้มีทางร้านมีโปร 7 ตัว 100 บาท ส่วนกุ้งจะตัวละ 7 บาทค่ะ 15 ตัว 100 บาท กั้งจะเป็นตัวละปูม้าตัวละ 30 บาท
อืม
2 ชิ้นคือ 1 ตัว ส่วนกระปุกจะมีแซลมอนนะคะ จะมีดองน้ำปลาแล้วก็ดองซีอิ๊วค่ะ แล้วก็จะมีปลาหมึกดองซีอิ๊วด้วยค่ะ ราคากับปลาแซลมอนกระปุกละ 150 ค่ะ ปลาหมึกกระปุกละ 120 บาทเท่านั้น ดองน้ำปลาก็จะมีรสชาติที่หวานเค็มกำลังพอดีค่ะ ส่วนดองซีอิ๊วก็จะมีรสชาติที่หอมหวานกลมกล่อมแล้วก็มีความหอมของพริกและงาค่ะ ทางร้านได้เข้าร่วมแอปทุกแอปเลยไม่ว่าจะเป็น Grab Line Man Robinhood Shopee แล้วก็ทางร้านก็จะมี Delivery ของทางร้านโดยเฉพาะด้วยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นค่ะ ค่าส่งลด 30%แล้วก็ราคาอาหารตามหน้าร้านไม่มีบวกค่า GP เพิ่มค่ะ
ต่อเบอร์อะไรครับ
096 ค่ะ 780 8271 ค่ะ หรือไม่ก็ add ไลน์มาได้นะคะ @540KUSVB ค่ะ แล้วก็มีเพจทะเลดองนะคะให้ติดตามข่าวสารอยู่บ่อยๆ ค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชอบอาหารทะเลนะคะ สามารถเรียนเชิญนะคะ มาที่ตลาดสายใต้ใหม่นะคะ หน้าร้านหลักเลย หรือตอนนี้นะคะจะมาที่สาขาบางบัวทองก็ได้นะคะ ตอนนี้มาออกบูธค่ะเรียนเชิญเข้ามาเยอะๆนะคะ
ขอบคุณครับ เพื่อนๆที่ชอบทานหอยทอดนะครับ ก็อย่าลืมแวะมาที่นะครับร้านเฮียตีใหญ่หอยทอดครับเป็นแบบห่อน่าทานมากทีเดียวนะครับเพื่อนๆครับ
สวัสดีค่ะ ของเราร้านตี๋ใหญ่หอยกระทะร้อนนะคะ หอยทอดของเรานะคะ จะเป็นสูตรแป้งกรอบจ้า เป็นเจ้าแรกเลยค่ะ มาซื้อกันได้นะคะ ที่ร้านตี๋ใหญ่หอยกระทะร้อนจ้า ราคาไม่แพงจ้า เริ่มต้น 50 บาทเลยค่ะ
ครับ
โทรมาได้ที่เบอร์ 0818606756 ได้เลยค่ะ
ขายชิ้นละ
50 บาทค่ะ
ขาย
สั่งทางไลน์แมนก็ได้นะคะ เข้าไปในเพจได้เลย ชื่อเพจร้านตี๋ใหญ่หอยกระทะร้อนเลยค่ะ
ไม่ผิดหวังครับเพื่อนๆมาที่นี่แล้วนะครับแวะมาได้เลย50 บาทนะครับ1กล่องนี่แหละครับชิ้นใหญ่ๆ นะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบไส้กรอกทอดนะครับก็มาที่ร้านนี้ได้เลยครับซึ่งมีของทอดหลายๆชนิดไว้บริการครับ ร้านขนมถังแตกเนี่ยนะครับซึ่งได้รับความนิยมจากลูกค้าเป็นอย่างยิ่งนะครับเข้าคิวกันยาวตลอดเลยนะครับสำหรับที่นี่ แล้วก็ขายไม่แพงครับชิ้นละ20 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆมาที่นี่นะครับอยากเลือกไส้อะไรก็จะมีให้เลือกนะครับ เพื่อนๆที่ชอบทานขนมจีนนะครับก็มาที่ร้านขนมจีนของน้องแอนได้เลยซึ่งก็มีทั้งแกงเขียวหวานไก่นะครับ แกงป่าลูกชิ้นนะครับแล้วก็มีขาไก่หลากหลายครับ มีให้เลือกแล้วแต่ว่าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ ที่สำคัญก็คือมีผักเยอะทีเดียวสำหรับที่ร้านของน้องแอนนะครับ
สวัสดีค่ะ ขนมจีนน้องแอนนะคะมีน้ำยาป่าน้ำยากะทิค่ะ น้ำพริก น้ำยาปู น้ำยาป่าค่ะแกงไตปลา แกงไตปลาแล้วก็แกงเขียวหวานค่ะมีสี่ภาคเลยนะคะเลือกกินได้นะคะ น้ำเงี้ยวก็มีนะคะ ข้าวซอยค่ะข้าวซอยน้ำยาป่า
เรียกว่ามาร้านนี้ผักไม่อั้นเลยโอ้โหเต็มโต๊ะนี่นะครับ
ได้ค่ะไม่อั้นเต็มที่เลยค่ะตอนนี้กลับบ้านได้เลยนะคะ
เลือก หรือว่าจะทานที่นี่หรือว่าจะนำกลับบ้านได้เลยเพราะว่ามีให้
ค่ะ แกงเขียวหวานแกงไตปลามีนะคะน้ำยาปูค่ะ
ผัก ลูกค้าเข้าคิวกันเพียบเลย
ค่ะตอนนี้กลับบ้านได้นะคะโต๊ะว่างนะคะ
ร้าน แน่นร้านเลยนะครับ โอ้โหร้านนี้ขายดีมากเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆมาแล้วต้องมาแวะเลย
ขนมจีนน้องแอนโบราณนะคะ ค่ะ
ที่ ร้านขนมจีนสูตรโบราณของน้องแอน นะครับแล้วมี
น้องแอนค่ะ
สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการติดต่อขนมจีนนะครับของน้องแอนนี่สามารถติดต่อที่เบอร์ 092-996-2191 นะครับ บริการรับจัดนอกสถานที่ด้วยเช่นเดียวกัน ครับ โอ้โหลูกค้ามุงกันเพียบเลยครับที่ร้านขนมจีนของน้องแอน ขนมปังแลบลิ้นของครูต้อยนี่นะครับเพื่อนๆนี่ไม่ควรพลาดทีเดียวเพราะอร่อยจริงๆสำหรับที่นี่ขนมปังของร้านครูต้อย
สวัสดีค่ะ เชิญชวนมาเที่ยวงานกาชาดบางบัวทองนะคะ แล้วก็เรามีสินค้าดีๆคือ ขนมปังแลบลิ้นครูต้อยนะคะ ของแท้สระบุรีเลยค่ะ เป็นขนมปัง signature เลยนะคะ อร่อยนุ่มไส้เยิ้มๆเลยค่ะเบอร์โทร 097 ค่ะ 061 ค่ะ 4363 นะคะ
ครับ
ค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะ
ครับ
ขนมปังแลบลิ้นของแท้ครูต้อยสระบุรีมาใหม่ๆ หอมอร่อยนุ่มไส้เยิ้มๆเลยค่ะ
ร้านไก่ทอดซอสเกาหลีนี่นะครับรสชาติอร่อยดีมากทีเดียวครับเพื่อนๆครับ ร้านขนมราของป้าพร้อมนะครับจากจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับซึ่งเป็นขนมราที่อร่อยมากทีเดียวและก็เป็นต้นตำรับของขนมราของภาคใต้นะครับเพื่อนๆไม่ควรพลาดทีเดียวนะครับสำหรับที่นี่ ขนมราป้าพร้อมครับ เพื่อนๆครับขนมตุ๊บตับนี่นะครับมีขั้นตอนในการทำที่ ยุ่งยากพอสมควรนะครับแต่ละขั้นตอนนะครับซึ่งก็ต้องมีการทุบแล้วก็มีการโรยถั่วนะครับเพื่อนๆครับอันนี้เนี่ยเป็นขนมเนี่ยนะครับโบราณที่อร่อยมากทีเดียวเพื่อนๆไม่ควรพลาดนะครับมาที่นี่ แล้วก็เขาก็ขายไม่แพงด้วยชิ้นละ10 บาทเท่านั้นนะครับ ร้านขนมเปี๊ยะของแม่วรรณาเนี่ยครับมีขนมเปี๊ยะหลากหลายชนิดนะครับให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อนะครับและสิ่งสำคัญก็คือราคาไม่แพงนะครับสำหรับที่เพื่อนๆจะมาซื้อในงานที่นี่นะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็มีมางานกาชาดบางบัวทองนะครับ มีขนมหลายอย่างให้เลือกเลยนะครับ มีทั้งถั่วตัดตุ๊บตับขนมเปี๊ยะหลายไส้ให้เลือกนะครับ สนใจก็มาซื้อได้ที่ครับที่งานกาชาดบางบัวทองนะครับ แล้วที่ สุภาพว่าคือมีตุ๊บตับและขนมตุ๊บตับจากร้านแม่วนานะครับ เจอกันนะครับที่งานกาชาดบางบัวทองครับรับป้ายครับเบอร์
0659265839 คุณวรรณา ครับก็จะสามารถจัดบริการได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากลองของแปลกนะครับก็คือเนื้อจระเข้นะครับของร้านลุงเสือนี่นะครับก็ มีการย่างตัวจระเข้แล้วก็มีการทำเนื้อจระเข้ย่างนะครับสำหรับที่จะจำหน่ายให้กับเพื่อนๆที่มาในงานนี้นะครับแล้วก็ที่ขายกันก็คือชิ้นละ20 บาทเท่านั้นนะครับเพื่อนๆลองดูนะครับว่าเนื้อจระเข้นั้นเป็นอย่างไรนะครับก็สามารถมาที่ร้านลุงเสือได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบทานซูชินะครับก็มาที่ร้านซูชินี่ได้เลยนะครับซึ่ง มีหลากหลายชนิดให้เพื่อนๆได้เลือกซื้อกันนะครับโดยเฉพาะราคาพิเศษนะครับซื้อ 10 ชิ้นแถม 1 ชิ้นนะครับแล้วก็มีการเบิร์นนะครับซูชิให้เพื่อนๆได้ชมกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับนี่คือ ความใส่ใจในคุณภาพของซูชิของร้านนี้นะครับเพื่อนๆไม่ควรพลาดเลยนะครับ ร้านผัดหมี่เมืองนนท์เนี่ยนะครับก็มีการผัดเส้นต่างๆครับจำนวน 9 อย่างให้เพื่อนๆได้เลือกทานได้เลยนะครับโอ้โหแล้วอลังการมากในการทำของเขาเนี่ยครับสะอาดนะครับแล้วก็ ปลอดภัยนะครับในเรื่องของเส้นต่างๆที่เพื่อนๆไม่ควรพลาดสำหรับที่นี่นะครับ ร้านยำซาดิสนะครับโอ้โหลีลาในการยำของเขานี่นะครับแหมอลังการงานสร้างจริงๆดูสิครับ เรียกว่า
งานแห่งนี้นะคะขอฝากเชื้อเชิญทุกท่านนะคะที่แวะมาอุดหนุนเพื่อความสนับสนุนกัน
เคาะกระป๋องแป๊กป๊อกแป๊กเลยนะครับ ครับเสียงดังลั่นสนามโล นะครับ โอ้โห
หนึ่งงานค่ะ
อลังการงานสร้างมากกับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณเป็นมากๆเลยนะคะ
ร้านยำร้านนี้นะครับ
เราขายกันไม่แพงค่ะแค่ไม้ละ10 บาท 10 บาท 10 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกชิ้นหลักรีค่ะไม่มีแป้งของเราจะขายเป็นแพ็คและส่งนะคะราคาก็ย่อมเยานะคะสำหรับท่านที่สนใจจะนำไปจำหน่ายส่งเสริมการขายแบบนี้ 10 บาท 10 บาทเท่านั้นเองนะคะ เชิญค่ะกันเลยนะคะสำหรับผู้มีกิจการหลักลีค่ะไม่มีแป้งนะคะเราขาย
ร้านยำมะม่วงนะครับแซ่บนัวมีทั้งมะม่วงมีทั้งกระท้อนนะครับสำหรับที่ยำ
สวัสดีครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับร้านโรตีสายไหมมรดกพ่อหอมนะครับ ต้นตำรับมาอายุกว่า 40 ปีนะครับ ที่ตลาดบางบัวทอง สินค้าของเราทำใหม่ทุกวันนะครับ โรตีสายไหมจะมี 3 สี สีขาว สีม่วง สีชมพูนะครับ และสีเขียว แต่รสชาติเดียวกันหมดนะครับ รับประกันความอร่อยแน่นอนครับ 083 226 4141 ครับ ฝากด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับสำหรับโรตีสายไหมมรดกพ่อหอมนะครับ ชุดละ 30 บาท 4 ชุดร้อยครับ 4 ชุดร้อยไว้กันเลยนะครับ 4 ชุดร้อยขอบคุณครับ
ร้านหอยทอดกระทะยักษ์นะครับ เรียกว่าหอยทอดแบบกรอบนะครับ คนเข้าคิวซื้อกันเยอะแยะ แล้วก็ขายไม่แพงนะครับ 20 บาทเท่านั้นต่อ1ชิ้นนะครับ นี่แหละครับหอยทอดกระทะยักษ์ครับ ร้านราชาปลาหมึกนะครับ King Octopus นะครับโอ้โหเรียกว่าอลังการจริงๆนะครับ เป็นปลาหมึกที่เอามานึ่งแล้วก็เอามีน้ำจิ้มอร่อยมากทีเดียวสำหรับเพื่อนๆนะครับ มาที่นี่ก็แวะซื้อกันนะครับ ลูกค้ารอคิวแน่นร้านเลยนะครับสำหรับ King Octopus หรือราชาปลาหมึกนะครับ เพื่อนๆครับยุคนี้ถ้าใครไม่รู้จักไอ้เหี้ยนี่นะครับถือว่าตกยุคทีเดียวนะครับโกโก้ไอ้เหี้ยนี่นะครับอร่อยแบบเหี้ยๆนี่นะครับเพื่อนๆมาที่นี่รับรองไม่ผิดหวังครับสำหรับที่นี่นะครับเพื่อนๆจะได้ดูนะครับโกโก้ไอ้เหี้ยเนี่ยว่ามันอร่อยแค่ไหนมาลองกันได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ ใครอยากจะเริ่มต้นเหี้ยหรือเหี้ยมากหรือโคตรเหี้ยนี่นะครับก็ต้องบอกกับทางร้านได้เลยนะครับ เขาจะชงเป็นพิเศษให้กับตามที่ท่านออเดอร์เลยนะครับ โกโก้ไอ้เหี้ยครับ
สวัสดีครับพบกับผมนะครับโกโก้เฮียนะครับ สาขาบางบัวทองนะครับ วันนี้พบกันที่งานกาชาดนะครับ วันนี้วันที่ 3 แล้วนะครับของงานนะครับ งานมีวันที่ 10 ถึงวันที่ 19 มิถุนายนนะครับ ก็มาเที่ยวชมกันได้นะครับโกโก้ก็โกโก้ของผมคือโกโก้เฮียนะครับ มี 3 ระดับความเฮียให้เลือกด้วยกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ฝากมาชิมกันด้วยนะครับ ถ้าผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะมานะครับบูธอยู่ตรงข้ามร้านขนมครกเจ๊แขกเลยครับ เบอร์โทร 086 ครับ 3747288 ครับโทรมาได้เลยครับ สาขาหลัก สาขาต้นตำรับอยู่อยุธยา แต่สาขาบางบัวทองร้านผมอยู่ตรงเลยแมคโครไทรน้อยไป 5 กิโลครับ โอเคครับพบกันนะครับ สวัสดีครับ
ยุคนี้นะครับเจ๊แขกแหกปากนี่นะครับถ้าใครไม่รู้จักนี่นะครับก็ถือว่าล้าสมัยนะครับขนมครกของเจ๊แขกแหกปากนี่นะครับเรียกว่าเป็นขนมครกแบบไส้ทะลักเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็เป็นที่นิยมนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะครับมาที่นี่แวะที่ร้านเจ๊แขกแหกปากได้เลยนะครับแล้วก็ขอบอกนะครับคิวเขายาวจริงๆนะครับแล้วก็ขายกันเนี่ยวันหนึ่งเป็นพันๆกล่องทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับเพื่อนๆเจ๊แขกแหกปากขนมครกไส้ทะลักนะครับ